มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ
สวัสดีจ้าเด็กๆมาเริ่มกันเลยวันนี้อยู่กับเกมค่าย PG เหมือนเดิมนะคะกับ ufaheng65 ครับ หาเกมเล่นกันดีกว่า เมื่อเช้าชัยโจ๊กคุณสามีสุดที่รักบอกว่า Ganesha Fortune มา ที่ bet 3นะลูก ทีเดียวรู้เรื่อง อยู่กับufaheng65 นะฮะ ตรง auto ชัวร์ พูดได้แค่นี้ตรง auto ชัวร์ ไม่ใช่ที่ซ่อมรถนะอีสัตว์ auto ชัวร์ มาเปลี่ยนแปลง แล้วก็มาแบบว่า จะมาบึ้มเบิ้มกับแบบเกมที่แม่ I love อยู่ตอนนี้ก็ต้องเจอกันหน่อยแหละค่ะ อยู่กับufaheng65 นะฮะ มีคะแนนเข้ามา 1,800 แล้วกันตีกันกลมๆง่ายๆแมม งัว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  แล้วคูณ27เท่าไปเด้ ย่อ ย่ออีก4ครั้งค่ะ โอ้ยเปลี่ยน4ตัวเอาแบบเฮ้ย10 10 10ไม่ลงแถวหนึ่งไอ้ฮา อะไรวะ อุ้ยไม่งั้นมึงตายอ่ะจริงๆ ถ้า10ลงเมื่อกี้แถวหนึ่งมึงโดนกูเลย แต่ไม่ลงไง นานๆมันจะเปลี่ยน4ตัวแล้วแบบว่าเปลี่ยนตัวเดียวกันให้3ตัวอย่างเงี้ยยากมาก ห่ามึงเอ้ย เขาบอกว่ามาที่3เราก็กระหน่ำ3ต่อไปเลยสิคะ อยู่กับ Ganesha Fortune กับufaheng65 ufaheng65 ครับ มาเด้ มึงอย่าหยุดนะอีเวน อ้าวทำไมเงียบล่ะหนู อ้าว ตกน้ำตายตีหนู นั่นปลาไรไฟพเนียง กลับมาอยู่ใกล้ๆทุน มีกำไรประมาณ100อีเวน เวนแท้ๆไม่มีวัวผสม หามึงเอ้ย ปั่นแม่งก็ได้วะ เกมนี้ปั่นก็ปังนะ ซื้อเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ แต่ปั่นเอาได้อยู่ ขยี้ต่อไป3ตัวสแคทเวน ตอแหลเก่งนะมึงอีสัตว์ รับชมเพื่อความบันเทิงนะลูกนะเล่นมีได้มีเสียนะลูกได้ต้องเอานะคะลงเอง นกเปล่านะคะพี่ตา ไปเด้อ Ganesha Fortune ตอนนี้ยังไม่ขาดทุนเลย แต่ลงหรือเปล่านี่อีกเรื่องนะอีสัตว์เนี่ย มา แต่ลงเองอย่างนี้กำไรทั้งดุนอยู่แล้ว ไม่ต้องสืบสาวราวเรื่องกันเยอะ ย่อ เมกะมาครับอีก8ครั้ง ได้ต้องเอานะลูกฟังแม่เล่นได้แล้วไม่เอามึงไม่ต้องเล่น เฮ้ยอะไรอ่ะ ปั่นลงเองให้มันมีประโยชน์โพดผลด้วยนะอีสันดานหมาเอส เรียบร้อยแล้วตบอะไรได้ ก็ยังได้อยู่แม่ตะกงตะเกียงเอาหมดชั่วโมงนี้เพราะของฟรีค่ะ ของฟรีของเหลือข้างทางอะไรก็ได้จ้ะหนู นิยามไปเลยลูก เพราะของฟรีก็คือของฟรีค่ะลูก มา เปลี่ยน ลูดไปโอ้ย คุณผู้หญิงแถว3ไปไหน อยู่ว่าโปร808นะจ๊ะนะจ๊ะ ชัวร์แน่นอนไม่ต้องกลัว ครั้งสุดท้าย ทุน1,800ตอนนี้มี 3,000 กำไร 1,200 เอาสิอยู่ทำเหี้ยอะไรมึงได้ไม่เอาหรือไงฝากไว้ด้วยนะฮะชัวร์แน่นอนตรงชัวร์กับยูฟ่าโปรเอ้ยยูฟ่าเฮง65นะฮะยูฟ่าเฮง65อีสัตว์กูเป็นอะไรวะเนี่ย ยูฟ่าเฮง65ไปแล้วสวัสดีครับ